โอมชานติ วันนี้วันที่ 10 เดือนธันวาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานบันทึกเพลงของลูกเป็นเหมือนสมุนไพรให้ชีวิต โดยการเล่นเพลงเหล่านี้ ความรู้สึกที่เหี่ยวเฉาของลูกนั้นจะจบสิ้นไป คำถามทำไมสภาพของลูกๆนั้นจึงเสียหาย อะไรคือวิธีการที่ลูกๆควรจะใช้รักษา state หรือสภาพของลูกให้ดี คำตอบข้อที่ 1 แทนที่จะไล่ลำอยู่ในความรู้นี้ ลูกนั้นสูญเสียเวลาของลูกไปในการนินทา และนี่แหละทำไม state หรือสภาพของลูกเสียหาย จุดที่ 2 เมื่อลูกนั้นทำให้คนอื่นๆไม่มีความสุข สภาพของลูกนั้นก็ได้รับผลกระทบ สภาพของลูกนั้นจะดีได้ เมื่อลูกนั้นคงอยู่อย่างอ่อนหวานมากๆ และใส่ใจอย่างเต็มที่ที่จะมีการจดจำ ก่อนที่จะไปนอนในเวลากลางคืนนั้น ให้นั่งอยู่ในการจดจำอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ต่อมาเมื่อลูกๆตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ให้นั่งอีกครั้งหนึ่งในการจดจำ นี่ก็จะทำให้ state ของลูกดีได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก จบสิ้นการติดยึดต่อขยะเก่าๆของลูกทั้งหมด ให้ทำตามคำสั่งของพ่อ แล้วจบสิ้นการติดยึดของลูก ให้มีชีวิตอยู่เช่นผู้ดูแลผลประโยชน์ จุดที่ 2 ในชาติสุดท้ายนี้ จงทำพระเจ้าให้เป็นทายาทของลูก และอุทิศตัวลูกเองให้กับท่าน เพียงเท่านี้ลูกก็จะได้รับโชคแห่งอาณาจักรของลูกถึง 21 ชาติได้ ให้จดจำพ่อและทำงานรับใช้ ให้คงความซาบซึ้งของลูก และใส่ใจต่อทะเบียนของลูกที่มันจะไม่เคยเสียหาย พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้รับใช้ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตน และมีประสบการณ์กับผลทันที ในรูปแบบของความสุขเหนือสัมผัส ในยุคทองลูกจะได้รับผลของการกระทำที่ลูกแสดงในยุคบรรจบพบกัน ในขณะที่ที่นี่นั้นลูกได้รับผลทันทีในทางปฏิบัติ เป็นมรดกในการที่จะมาเป็นของพ่อ เมื่อลูกนั้นทำงานรับใช้ลูกก็ยังจะได้รับความสุขจากสิ่งนั้น ผู้ที่อยู่ในการจดจำและทำงานรับใช้อย่างไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนแน่นอน จะได้รับผลทันทีในทางปฏิบัติบางอย่างของงานรับใช้ ผลทันทีในทางปฏิบัตินั้นเป็นผลสดๆซึ่งจะทำให้ลูกนั้นมีสุขภาพดีตลอด ผลของงานรับใช้ที่แม่นยำที่ทำขึ้นมา ในสภาพยกยุค คือความสุข ความสุขเหนือสัมผัส และ ประสบการณ์ของการอยู่อย่างเป็นดับเบิลไลท์ คติพจน์ดวงญาณพิเศษคือดวงญาณผู้ที่ให้ประสบการณ์ของประกายความซาบซึ้ง ของความ สูงศักดิ์ทางจิตวิญญาณ ผ่านความประพฤติของเขา อัจฉะโอมชานติ